กูไปซื้อบักม่วงถุงเดียวเขาเจ้าฮู้ว่ากูเป็นคนสุรินทร์
เอ้าเขาคือฮู้ครับ
กูถามว่าเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม เขาก็เลยถามว่าอยู่สุรินทร์ใช่ไหม คนพ่อคนแม่ถ้าถูกกูซื้อเป็น3-4ถุงจะไม่รู้โคตรเหง้าตระกูลกูหรือ กูไปซื้อบักม่วงถุงเดียวเขาเจ้าฮู้ว่ากูเป็นคนสุรินทร์
เอ้าเขาคือฮู้ครับ
กูถามว่าเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม เขาก็เลยถามว่าอยู่สุรินทร์ใช่ไหม คนพ่อคนแม่ถ้าถูกกูซื้อเป็น3-4ถุงจะไม่รู้โคตรเหง้าตระกูลกูหรือ